รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้ดำเนินโครงการพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค หรือ education hub เพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา ให้มีคุณภาพและมาตรฐานในระดับนานาชาติ และเตรียมความพร้อมให้นักเรียนไทยในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และประชาคมโลก รวมถึงการรองรับนักเรียนต่างชาติด้วย คุณผู้ชมคะ วันนี้มองมุมใหม่ Five Focus เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนโยธินบูรณะ เราจะมาดูการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษ โปรแกรมนานาชาติ หลักสูตรแคมบริดจ์เพื่อรองรับการเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค เราตามไปดูกันเลยค่ะ
Welcome to Yothin Burana School.
International program with Cambridge curriculum.
โปรแกรมนานาชาติหลักสูตรแคมบริดจ์ของโรงเรียนโยธินบูรณะเป็นโปรแกรมนานาชาติแห่งแรกที่เป็นสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะนี้เราเปิดทำการเรียนการสอนมาแล้วประมาณ สิบ ปี หลักสูตรแคมบริดจ์ที่เราใช้นี้เป็นหลักสูตรของมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ที่มาจากประเทศอังกฤษ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนนั้นเราจะใช้หนังสือมาจากมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์จากประเทศอังกฤษโดยตรง และที่สำคัญคือเรามีการวัดและประเมินผล มีการปรับหลักสูตรของแคมบริดจ์เนี่ยให้เหมาะสมกับนักเรียนในเอเชีย และนักเรียนของประเทศไทยเรา นอกจากนี้เรามีการคัดเลือกนะคุณครูที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเข้มงวดตามหลักสูตรของแคมบริดจ์การวัดผลและประเมินผลจะมีการออกข้อสอบและการทำข้อสอบโดยตรงไปที่แคมบริดจ์มีการตรวจข้อสอบและก็แจ้งผลการสอบมายังสถานศึกษาของเรา ทั้งนั้นและทั้งนี้เพื่อให้คุณภาพของนักเรียนที่เรียนโปรแกรมนานาชาตินี้มีคุณภาพทัดเทียมกับอารยประเทศระดับสากล ซึ่งทำให้นักเรียนไทยนะครับและนักเรียนในอาเซียนที่มาเรียนในโปรแกรมนี้เนี่ยมีคุณภาพอย่างแท้จริง
Oh, yeah, that's right.
ในระยะ สิบ ปีที่ผ่านมานี้ โปรแกรมนานาชาติหลักสูตรแคมบริดจ์ที่โรงเรียนโยธินบูรณะได้จัดการเรียนการสอนนี้ได้รับความสนใจนะจากนักเรียนผู้ปกครองทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีจำนวนที่เรียนเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับ ในปีนี้เนี่ยเด็กที่จบม หก หรือ พี สิบสาม เนี่ยมีที่เรียนหมดแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่มหิดลแล้วก็ธรรมศาสตร์และก็จุฬาเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นที่เชื่อมั่นและก็เป็นที่เชื่อใจได้ว่าเราจัดการเรียนการสอนแบบคุณภาพอย่างแท้จริง สำหรับหลักสูตรแคมบริดจ์โรงเรียนใดที่จะเปิดเนี่ยจะต้องไปติดต่อกับมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์โดยตรง และมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์เนี่ยจะประสานมาที่โรงเรียนโยธินบูรณะให้โรงเรียนโยธินบูรณะเนี่ยเป็นต้นแบบของประเทศไทย ส่วนโรงเรียนต่างๆนั้นจะไปปรับจะไปประยุกต์ และก็จะไปดำเนินการให้เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนของภูมิภาคอย่างไร ก็แล้วแต่โรงเรียนนั้นๆ
ตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่ระดับชั้นม หก ของโรงเรียนโยธินบูรณะหลักสูตรนานาชาติ ในการเรียนหลักสูตรแคมบริดจ์เนี่ยเราจะเรียนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรียนแล้วเราจะมีความคุ้นเคยในด้านภาษาอังกฤษ ทำให้เราสามารถนำไปต่อยอดได้ และตอนนี้สามารถสอบเข้าคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้แล้วครับ
ทำไมเราถึงอยากให้ลูกมาเรียนโปรแกรมนานาชาติที่โรงเรียนโยธินบูรณะคะ
ครับเนื่องจากโรงเรียนโยธินบูรณะเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะครับที่เปิดหลักสูตรนานาชาติเป็นโรงเรียนแรกผมก็ได้ไว้วางใจโรงเรียนวางแผนลูกไว้ตั้งแต่ประถมผมก็ได้ให้ลูกมาสอบเพื่อเขาจะได้พัฒนาตัวเองต่อยอดไปในอนาคตอีกอย่างหนึ่งนะครับคือโรงเรียนโยธินบูรณะเขาได้เอาเจ้าของภาษาซึ่งเป็นครูต่างชาติทั้งหมดมาสอนในทุกวิชายกเว้นวิชาภาษาไทยและแต่ละคนเนี่ยทางครูทางคณะอาจารย์เนี่ยคัดสรรเลือกสรรมาอย่างดีนะครับผมจึงไว้วางใจให้ลูกมาเรียนที่นี่โยธินบูรณะนะครับ